สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง ThePomanx อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่น Thorne carry นะครับจะมาสอนการเดินเกมหาตำแหน่งการเล่นใน fight นะครับก่อนที่จะไปดูนะครับเรามาดูส่วนของไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงกันก่อนได้เลยนะครับเรามาส่วนของไอเทมกันก่อนนะครับไอเทมที่ผมใช้ก็เซตนี้เลยนะครับส่วนพลังแฝงที่ใช้นะครับเป็น Curse of Death นะครับส่วน rune ที่ใช้ในวันนี้นะครับเป็น Rampage 8 เม็ด Onslaught 2 เม็ดสปิริต10 เม็ด Dragon Claw 10 เม็ดส่วน spell เกมนี้ผมก็ใช้เป็น Flicker นะครับโอเคครับจะเป็นยังไงเราไปดูวิธีการเล่น Thorne carry กันในเกมกันได้เลยนะครับ Golden Termgame เติมเกม ROV ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมมา ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ในการเติมเกมเท่านั้น และยังมีแพ็คให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้ เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้อง Golden Termgame เท่านั้น และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ เกมนี้ก็เล่น Thorne ชนเลนกับเวลเลต carry นะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ เรามาอธิบายตัวละครของ Thorne กันก่อนนะครับ Thorne เป็นตัวละครกลางเกมถึง late game นะครับ ดังนั้นวิธีการเล่นต้นเกมก็ควรหาตังค์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนวิธีการหาตังค์นะครับ เราก็ควร play safe อยู่ในป้อมนะครับ ควรหาจังหวะการเคลียร์ creep หรือว่าเคลียร์ object กับเพื่อนนั่นเองนะครับ ช็อตแรกเราก็พยายามดักพุ่มหรือว่าควรเคลียร์ creep ก่อนศัตรูนะครับ ถ้ามีโรมมิ่งเดินด้วยนะครับ ย้ำนะครับ ถ้ามีโรมมิ่งเดินด้วยนะครับ แต่ในกรณีที่ไม่สามารถเคลียร์ creep ด้วยตนเองได้นะครับ เราก็พยายามเคลียร์ creep อยู่ในป้อมนะครับ หรือว่าควรหาจังหวะการเคลียร์ creep ให้ play safe ที่สุดนั่นเองนะครับช็อตนี้เราก็พยายามตีธรรมดาให้เพื่อนนะครับ คอยจ่าย damage ให้เพื่อนเรื่อยๆนะครับ ถ้า damage เราถึงต้นเกมเราก็จะสามารถเล่นเกมนี้ได้ง่าย ๆเลยนะครับช็อตนี้เทนก็ flicker ไถมาหนึ่งทีนะครับถือว่าเทนทำหน้าที่ได้ดีสำหรับต้นเกมนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้เรามีเงินได้มากขึ้นนะ การหาจังหวะการเล่นก็จะทำได้ง่ายนะครับ เรามาอธิบาย skill ของ Thorne กันก่อนนะครับ skill 1ของ Thorne ก็จะเป็นการใส่กระสุน3สีนะครับ กระสุนสีม่วงก็จะเป็นการเพิ่ม damage นะครับ กระสุนสีเหลืองก็จะเป็นการ slow นะ ส่วนกระสุนสีฟ้าก็จะเป็นการโจมตีวงกว้างนะครับ แต่กระสุนที่ผมใช้หลักๆ ก็จะเป็นกระสุน3สีนั่นเองนะครับเพราะจะมีทั้ง damage มีทั้ง slow แล้วก็สามารถตีกว้างได้นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการใช้ skill 1ของ Thorne ให้คุ้มนะครับ เราก็พยายามนะครับ พยายามตี combo กับ skill 2นะครับ skill 2ของ Thorne ก็จะเป็นการมีกระสุนพิเศษหรือว่ากระสุนตีไกลนั่นเองนะครับ ถ้าเราใส่กระสุนสีเหลืองก็จะเป็นการ stun ศัตรูนะครับ แล้วก็กระสุนสีม่วงก็จะเป็นการ burst damage ได้ง่ายกว่าปกตินะครับผม แต่หลักๆการใช้กระสุนก็สามารถนำไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันในเกมได้นะครับ ช็อตนี้เราก็พยายามใส่กระสุนสีม่วงกับกระสุนสีเหลืองนะครับ ก็จะเพิ่ม damage แล้วก็สามารถตี slow ฝั่งตรงข้ามให้หนีได้ยากนะครับ ส่วน ulti ของ Thorne นะครับก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็ปล่อยกระสุนวงกว้างนะครับ ก็จะทำให้สามารถ burst damage ได้ง่ายกว่าปกตินะ จะใช้ในกรณีที่เคลียร์ creep หรือว่าปิดงานศัตรูนั่นเองนะครับ ผมก็จะใช้หลักๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ ช็อตนี้เทนก็ทำดีนะครับไถป่าฝั่งตรงข้ามเข้ามานะครับ เราก็เคลียร์ creep ก่อนกลับบ้านนะครับ ก็จะทำให้เรามีตังค์ได้มากกว่าฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับ ช็อตนี้เราก็ต้องรีเลือดกันก่อนนะครับผมไม่งั้นเราก็อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ พอเรารีเลือดเสร็จแล้วนะครับเราก็กลับไปเคลียร์ wave บนกันต่อนะครับก็จะทำให้ creep ไม่ชนกับบ้านเรานะครับป้อมเราก็จะไม่แตกนะครับการเล่น Thorne ต้นเกมหลักๆก็จะเล่นประมาณนี้นะครับคอย play safe หาจังหวะการเล่นนะถ้าเพื่อนหาจังหวะการเล่นให้เรานะครับเราก็พยายามต่อ damage หรือว่าจ่าย damage ให้เพื่อนตลอดเวลานะครับก็จะทำให้เราแบบมีประโยชน์ในต้นเกมมากขึ้นนะครับส่วนวิธีการเล่นใน fight นะครับเราพยายามยืนติดกับ mage หรือว่าควรอยู่หลังแทงนะครับคอยให้แทงเปิดจังหวะให้เราก่อนนะครับเราก็คอยเติม damage ให้เพื่อนเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้เราแบบ play safe ไปในตัวนะการหาจังหวะการเล่นก็จะทำได้ง่ายนะช็อตนี้ carry โผล่เลนกลางนะครับเราสามารถเคลียร์ได้ก็เคลียร์ไปเลยนะครับส่วนการเดินเกมหรือว่าการเติมเลนของเรานะครับเราไม่ควรเดินตัดแม่น้ำนะครับก็จะทำให้เราตายได้ง่ายนะอย่างเช่นช็อต mage เมื่อกี้นะครับการเดินตัดแม่น้ำก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบหาจังหวะการดักกับเราได้มากกว่าเดิมนะครับเราก็ควร play safe ในตรงนี้นะครับช็อตนี้ก็พยายามจ่าย damage ให้เพื่อนไปเรื่อยๆนะครับการ combo ของ Thorne ก็จะเป็นการใช้ passive skill 1ก่อนจะหมดนะครับพอเราใช้หมดแล้วนะครับเรากด skill 2นะมันก็จะเป็นการยิงเบิ้ลนะครับกระสุนพิเศษออกไป 1 นัด แล้วมันก็จะมีกระสุนธรรมดาที่มีกระสุน3 สีออกไปอีก1นัดนะครับก็จะเป็นการ burst damage ได้เร็วกว่าปกตินะครับอย่างเช่นช็อตนี้นะครับก็จะเป็นการทำ combo ติดนะครับถ้าทำไม่ติดก็จะไม่มีการยิงเบิ้ลนะครับการ burst damage ก็อาจจะทำได้ยากนะแต่หลักๆการที่จะใช้ก็ควรแบบหาจังหวะการใช้ให้ดีนะครับถ้าเราทำได้ใน fight นะครับก็จะทำให้ fight นั้นๆนะครับเราสามารถจ่าย damage ได้คูณ 2 ได้เลยนะครับแต่หลักๆการที่เราจะใช้ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับช็อตนี้เราก็กลับไปเคลียร์ wave เหมือนเดิมนะครับคอยให้โรมมิ่งเราเปิดพุ่มเหมือนเดิมนะครับเราจะไม่เอาหน้าไปถูเท่าไหร่นะการที่เราเอาหน้าไปถูเราก็อาจจะตายได้ง่ายกว่าปกตินะครับดังนั้นวิธีการเล่นหลักๆ ก็ควร play safe อยู่ในป้อมหรือว่าควร play safe อยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถยิงได้แล้วก็ flicker หนีหรือว่าสามารถใช้ skill 2หนีได้นั่นเองนะครับการที่ฝั่งตรงข้ามจะมาล้วงเราก็จะสามารถทำได้ยากกว่าปกตินะครับช็อตนี้เราก็ใช้ passive หรือว่าใช้ combo ของเรานะครับคอยต่อ damage ไปนะในกรณีที่เราโดนล้วงนะครับเราพยายามใจเย็นๆนะครับคอยหาจังหวะการเข้าออกหรือว่าการ burst damage ให้ได้ ถ้าเรา burst ได้นะครับตัวที่จะมาล้วงเราก็อาจจะทำได้ยากนะช็อตนี้เทนก็ถ่ายสวยนะครับเราที่ burst damage ให้เทนไปเทนก็ได้ kill ไปนะครับแล้วช็อตนี้ผมก็ห้าวนะครับ flicker แล้วก็ยิงธรรมดาไปนะครับเก็บฝั่งตรงข้ามมาได้นะครับแต่ก็โดนฝั่งตรงข้าม shutdown นะครับ พอเราเกิดมาแล้วนะครับเราก็ไปเคลียร์ wave เหมือนเดิมนะครับคอยหาจังหวะการเคลียร์ wave เหมือนเดิมนะถ้า wave ไม่ชนกับบ้านเรานะครับบ้านเราก็ไม่มีสิทธิ์จะแตกนะหรือว่าการที่บ้านเราจะแตกก็จะทำได้ยากนะครับช็อตนี้เทนก็ใส่สุดนะครับแลกกับฝั่งตรงข้ามมาแต่ก็เสียชีวิตลงไปนะครับส่วนตัวนะครับใครที่มีโรมมิ่งดีๆตอนที่เราเล่น carry นะครับการเดินเกมของเราก็จะง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าโรมมิ่งของเรานะครับจะคอยหาจังหวะการเล่นให้เราอยู่ตลอดเวลานะครับเราก็มีหน้าที่คอยเติม damage ให้โรมมิ่งนะครับโรมมิ่งก็จะจ่าย CC ให้เราหรือว่าหาจังหวะการเล่นให้เรานะครับช็อตนี้เราก็พยายามฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับคอยหาจังหวะการฟาร์มคอยหาจังหวะการเล่นต่อไปนั่นเองนะครับส่วนเวลาเราเคลียร์ creep นะครับผมแนะนำเป็นกระสุนสีฟ้านะครับเพราะว่ากระสุนสีฟ้าจะสามารถเคลียร์ creep ได้ไวนะครับการที่เราเคลียร์ creep ได้ไวก็จะทำให้เราสามารถหาจังหวะการเล่นได้ง่ายนะแต่ในช็อตนี้ผมใช้กระสุน3สีเพื่อ กดดันฝั่งตรงข้ามนะให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาเคลียร์ creep ได้ยากนะครับก็จะเป็นการต่อ damage ของเราไปนั่นเองนะครับส่วนการออกของนะครับผมลืมบอกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับการออกของของ Thorne นะครับก็จะเป็นการออกของแนวลด cooldown นะครับเพราะว่า skill ติดตัวของ Thorne จะเป็นการเปลี่ยนลด cooldown เป็น damage นะครับดังนั้นวิธีการออกของของ Thorne ก็จะเน้นเป็นการลด cooldown มากกว่าปกตินะครับจะเป็นการลด cooldown แล้วก็เจาะเกราะนะครับก็อาจจะเล่นได้ง่ายนะแต่ในเกมนี้ผมเล่นเป็น Thorne สาย cri นะครับก็จะเป็นการเล่น Thorne สายสมดุลนะครับจะสามารถยิงติด cri หรือว่ายิงเจาะเกราะก็สามารถทำได้นะครับส่วนวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมครับคอยหาจังหวะการยืนยิงให้ดีนะครับเมื่อเรามีโอกาสการยืนยิงฟรีนะครับก็จะทำให้โลมมิ่งฝั่งเราไม่คอยพะวังหรือว่าไม่ต้องห่วงเรามากเท่าไหร่นะครับการที่โลมมิ่งมายืนกับเรามากๆนะครับก็อาจจะทำให้ใน team fight ของเรานะครับมีโอกาสการที่เราจะแพ้ fight ได้ง่ายกว่าปกตินะช็อตนี้ผมก็ตีมังกรไปนิดนึงนะครับแต่ mage ฝั่งตรงข้ามโผล่เลนบนนะครับเราก็กลับมาหาจังหวะการเล่นกับ mage ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับส่วนในเกมนี้ก็เป็นการเล่นเกมนำนะครับทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับการที่ Thorne เล่นเกมนำจะสามารถรีด damage ได้เยอะนะครับเพราะว่า Thorne มีเงินเยอะนะครับแล้วเราก็ได้ Omni Arms มาแล้วนะครับเมื่อเราได้ Omni Arms มาแล้วนะครับการ burst damage หรือว่าการจ่าย damage ของเราก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะช็อตนี้เราก็ใช้ skill 2 เปิด damage ได้เลยนะครับก็จะเป็นการ burst damage ได้ง่ายนะการหาจังหวะการตีป้อมก็ creep เข้าก็ตีป้อมได้เลยนะครับแต่ผมมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับก็คือการใช้ skill 2 ตีป้อมนะระยะ skill 2 ของการตีป้อมก็จะเป็นการเล่นได้ง่ายกว่าปกตินะครับเพราะว่าเมื่อเราใช้ skill 2 ตีป้อมนะระยะ skill ของเราก็จะกว้างขึ้นนะการที่เราจะเอาหน้าไปถูฝั่งตรงข้ามก็จะมีโอกาสการทำน้อยลงนะครับช็อตนี้เพื่อนเราก็โดน kill ไป1 kill นะแต่เรายิงฟรีนะครับก็เลยหาจังหวะการเล่นได้นะส่วนระยะ skill 2นะครับก็จะทำให้เราสามารถยิงได้ไกลขึ้นนะก็จะเป็นการ burst damage ไปในตัวนะเมื่อเรา burst damage ได้นะเพื่อนเราก็จะเล่นได้ง่ายนะช็อตนี้ก็ได้บอสแบดมานะครับได้มา8 kill แล้วนะครับเกมนี้ส่วนใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับใครที่อยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วเราก็มาตี Abyssal Dragon ช่วยเพื่อนกันต่อนะครับการที่เราตี Abyssal Dragon นะครับเราก็จะมี damage ในการเล่นมากขึ้นนะเพราะว่า Abyssal Dragon จะเพิ่ม buff damage ให้เรานะครับการที่เรามี buff damage Abyssal Dragon นะครับการที่เราจะ burst damage ฝั่งตรงข้ามก็จะมีโอกาสในการ burst มากขึ้นนะครับส่วนวิธีการ burst นะครับผมแนะนำก็จะเป็นกระสุน3สีหรือว่ากระสุนม่วงๆเหลืองนะครับก็จะเป็นกระสุนที่สามารถจ่าย damage ได้ง่ายกว่าปกตินะแต่หลักการเล่น Thorne นะครับไม่มีตายตัวนะครับเพราะว่าสามารถปรับเปลี่ยนกันได้แบบตลอดเวลานะครับช็อตนี้เพื่อนเราก็เปิดให้เรานะครับเราก็มีหน้าที่ที่คอยหาจังหวะการต่อ damage หรือว่าคอยจ่าย damage ให้เพื่อนไปนะครับส่วนวิธีการเล่นใน fight ของเรานะครับเราควรโฟกัสตัวที่มี damage ของฝั่งตรงข้ามนะครับเมื่อเราสามารถจ่าย damage ให้ฝั่งตรงข้ามเจ็บหรือว่าไม่สามารถเล่นใน fight ได้นะครับเราก็จะสามารถชนะ fight ได้ง่ายนะครับแล้วช็อตนี้เราก็รีเลือดกันก่อนนะครับ พอเรารีเลือดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดินไปเลนกลางเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราเล่นเลนกลางนะครับ การหาจังหวะการเล่นนะครับ เราก็จะทำอะไรได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าเลนกลางเป็นเลนที่สำคัญของเกม ROV เลยนะครับ เมื่อเราได้เลนกลางของศัตรูนะครับ เราก็จะมีแบบพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นนะครับ การจะ invade ฝั่งตรงข้าม หรือว่าจะเป็นการเอา object ก็จะสามารถทำได้ง่ายนะครับ แต่ในกรณีที่ไม่สามารถโซนได้หรือว่าไม่สามารถหาจังหวะการเล่นได้แบบง่ายๆนะครับ เราก็ควรกลับมาเคลียร์ wave อยู่ในป้อมนะครับช็อตนี้ผมพลาดนะครับ ผมนึกว่าเราจะ burst damage ฝั่งตรงข้ามตายนะ แต่ offlane เรายืนนิ่งอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่เดินสักทีนะ เราก็หาจังหวะการเล่นได้ยากนะครับ เพราะว่าช็อตเมื่อกี้ก็เป็นการ fight 3-5 นะครับ แล้วเราก็โดนมาหลอดป่า shutdown ไปนั่นเองนะครับ พอเราเกิดมาในรอบที่2นะครับเราก็คอยไปเคลียร์ wave บนกันก่อนนะครับเพราะว่า wave บนกำลังชนบ้านเรานะครับการที่ wave ชนบ้านเรานะครับเราก็คอยไปเคลียร์ wave ก่อนนะครับอาจจะทำให้ป้อมเราแตกได้นะครับใครที่ไม่ชอบเคลียร์ wave ก็อาจจะเสียป้อมไปแบบฟรีๆ1ป้อมถึง2ป้อมได้เลยนะครับดังนั้นนะครับวิธีการเล่นดีๆก็ควรแบบเคลียร์ creep ก่อนที่จะไปเล่นนะช็อตนี้ผมจะเคลียร์ wave อีก1 wave นะครับพอเราเคลียร์ wave นี้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะไปเล่นตรงกลางนะครับการที่เราเคลียร์ wave ก่อนฝั่งตรงข้ามก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเข้ามาเคลียร์ wave แล้วก็ไม่สามารถเติมเลนหรือว่าเติม fight ได้นะ ส่วนการที่เราจะเดินตัดแม่น้ำนะครับผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าการเดินตัดแม่น้ำก็อาจจะทำให้เราตายได้ง่ายนะช็อตนี้ก็พยายามใช้ skill 2 burst damage ฝั่งตรงข้ามไปนะการที่เรา burst ได้เราก็จะเป็นกำไรนะครับแต่หลักๆการเล่นของเราเมื่อกี้ก็จะเป็นการเคลียร์ creep นั่นเองนะครับช็อตนี้เพื่อนเราก็บวกกันอยู่เลนล่างนะครับเราก็มีหน้าที่คอยไปเติม damage ให้เพื่อนนะครับแต่ถ้าเพื่อน fight กันจบแล้วเราก็มาเคลียร์ wave กลางกันต่อนะครับเพื่อหาจังหวะการขึ้นบ้านนั่นเองนะครับเพราะว่าเกมนี้ฝั่งตรงข้ามตายไป 3 ตัวก่อนที่เราจะขึ้นบ้านได้นะครับดังนั้นนะครับวิธีการขึ้นบ้านหรือว่าหลักการการขึ้นบ้านของเราก็ควรเก็บตัว loop ก่อนที่จะขึ้นบ้านนะครับก็จะทำให้เราสามารถขึ้นบ้านได้ง่ายกว่าปกตินะครับช็อตนี้เราก็กด skill 2เหมือนเดิมนะครับคอยเปิด damage โดยการใช้กระสุนพิเศษ skill 2นะครับก็จะทำให้เราสามารถ burst damage ได้ง่ายนะการที่ใช้กระสุนสีเหลืองก็จะเป็นการ stun ด้วยนะครับเกมนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับใครที่ชอบเล่น Thorne หรือว่ามี trick การเล่น Thorne ใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้นะผมก็จะเอา trick นั้นไปใช้เล่นหรือว่าเอาลองไปเล่นดูนะครับส่วนตัวนะครับ Thorne เป็นตัวละครที่เก่งระดับหนึ่งนะครับการหาจังหวะการเล่นนั้นต้อง play safe หรือว่าควรหาตังค์ให้ได้มากที่สุดนะสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจะไปก็ฝากคนดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหรือว่าสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม